ก็จะบอกว่า ในการออกกำลังกายนะครับ ผมเลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะยกหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มากน้อยขนาดไหน ผมเลยอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะบริหารหน้าอกนะครับ แล้วเราอยากจะให้หน้าอกมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ควรที่จะยกยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เราเป็นผู้หญิงล่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอารมณ์เนี้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า น้ำหนัก ที่ใช้เนี่ยมันเหมาะกับเราไหม ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม TrainerVic นะครับ วันนี้ ก็ได้อารมณ์มารอลูกค้าแล้วไม่มียังลูกค้าไม่มาก็เลย คิดที่จะ มาให้ความรู้กันในกลุ่มของพวกเราหน่อยนะครับ อารมณ์เป็นแบบไหนในขณะที่ยกนะครับ ผมเลยจะบอกว่าคร่าวๆครับผมจะเห็นนะครับ ในส่วนนี้เป็น bench press อยู่นะครับ ผมเนี่ยจะใส่ที่ประมาณที่ ง่ายๆนะครับผมจะใส่อยู่ที่ประมาณที่ น้ำหนัก เบาๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ5นะครับ 2.5 นะครับประมาณนี้ ดูนะครับประมาณ 2.5 2.5 นะครับ ผมใส่ที่ 2.5 นะครับ แล้วถ้าเกิดผมยกนะครับผม หลักการคุณคิดว่าผมยกได้ประมาณเท่าไหร่ครับผมอาจจะยกได้ประมาณ 15-20 ครั้งเลยก็ได้ดูนะครับผมยกครั้งที่1ครับ ครั้งที่2ครับครั้งที่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เดี๋ยวเสียเวลาครับผม เห็นไหมครับผมสามารถที่จะยกได้มากกว่า15ครั้งนะครับนั่นหมายถึงว่าน้ำหนักนี้มันเบาไปนะครับแต่ว่าผมว่ามีเป้าหมายที่จะ สร้างกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดผมใส่แค่ 2.5 เนี่ยมันไม่ทำให้ผมแข็งแรงหรอกครับหรือว่ามันไม่ทำให้กล้ามเนื้อผม มีสัดส่วนที่ขยายได้ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมโดยการเพิ่มน้ำหนักครับเพื่อที่จะเอาเป้าหมายครับคือยกที่8ถึง10ครั้งนะครับผมจะมาใส่ที่20นะครับผมใส่ที่20แล้วเรามาดูนะครับว่าผมจะยกได้กี่ครั้ง นะครับถ้าเกิดว่าผมยกได้ มากกว่า10ครั้ง นั่นหมายถึงว่าผมน้ำหนักที่ผมเล่นน่ะมันเบาเกินไปเดี๋ยวมาดูนะครับผมมาดูข้างๆนะครับผมใส่ไปทั้งหมด22นะครับ 22.5 กิโลนะครับข้างละ 22.5 กิโลซึ่งอันแรกผมใส่ไปที่ 2.5 ผมยกได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมมาดูนะครับ 22.5 กิโลว่าผมยกได้กี่ครั้งเป้าหมายคือเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อครับเราจะทำที่8ถึง10ครั้งผมมาดูนะครับว่าได้กี่ครั้ง นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 เห็นไหมครับ มันเบาเกินไปเพราะผมยกได้15 ครั้งแต่เป้าหมายผมอยากจะให้กล้ามเนื้อผมโตกล้ามเนื้อหน้าอกผมขยาย ให้มีสัดส่วนที่มากขึ้น อันนี้ครับผมทำได้ทั้งหมดนะครับ15 ครั้งมันเกินเป้าหมายแล้วถ้าเราฝึก15 ครั้งมันจะได้ถึงกล้ามเนื้อมีความทนทานครับแต่ว่าผมจะเพิ่ม เพื่อที่ผมจะให้ยกได้ประมาณ8 ถึง 10 ครั้ง ตอนนี้นะครับผม อยู่ที่ 22.5 เดี๋ยวผมจะมาใส่อีก5ครับผมก็จะเป็น 27.5 นะครับผม นะครับ จากนั้นครับ ผมจะลองยกดูนะครับว่าทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่เป้าหมายเราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเรายกถึง8 ถึง 10 ครั้ง น้ำหนักผมเพิ่มไปแล้วนะครับเป็น 27.5 เป้าหมายเราอยากจะมีกล้ามเนื้อนะครับให้กล้ามเนื้อมีการขยายครับเล่นแค่8 ถึง 10 ครั้งดูครับผมว่าผมรู้สึกไงตอนแรกผมยกไปที่ 22.5 ผมได้15 ครั้งแสดงว่าน้ำหนักเนี่ยนะมันเบาไปแล้วนะครับดูนะครับผม ดูนะครับเป้าหมายอยู่ที่8 ถึง 10 ครั้ง มันขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับมันเริ่มที่จะช้าแล้วเพราะว่ามันเริ่มที่จะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสม9แล้วครั้งเดียวครับแบบสุดท้ายเกือบไม่ไหวเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับกล้ามเนื้อที่ผมยกได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ นะครับที่ผมจะเหมาะสมนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 27.5 ผมยก8มันเริ่มสั่น9ยังไหวอยู่10แล้วถึงนะครับอันนี้ครับคือน้ำหนักที่เหมาะสมกับผมในการเล่นอกเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อครับจากนั้นครับผมจะยกแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเริ่มต้นซ้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกระทั่งผมทำได้เกิน10ผมก็จะเพิ่มน้ำหนักครับ และผมก็ทำที่8 ถึง 10 ครั้ง นี่แหละครับคือง่ายๆครับผมสำหรับคนที่สงสัยถามมานะครับว่าเฮ้ยเราจะเล่นน้ำหนักยังไงให้มันมีกล้ามเนื้อมีสัดส่วนที่มัน firm ขึ้นนะครับง่ายๆครับเอาจำนวนครั้งนะครับผม ตั้งที่8 ถึง 10ครับ แล้วคุณมาลองเล่นดูครับว่าน้ำหนักอะครับ คุณยกได้เกิน10 ครั้งไหม ถ้าเกิน10 ครั้งนั้นคุณจะฝึกเพื่อความทนทานครับหลายๆคนจะมีปัญหาว่าทำไม เวลาที่ออกกำลังกายแล้วครับรูปร่างไม่เปลี่ยน กล้ามเนื้อไม่มา นะครับคุณได้แต่ความทนทานเหมือนคนที่ยกอยู่ท่าประจำประจำทุกวันนะครับผมมันฝึกให้กล้ามเนื้อทนทานครับ ง่ายๆครับผมก็ผมจะเหลือเวลาประมาณ3 นาทีนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมอยากจะยกแค่8 ครั้งล่ะ ผมก็เพิ่มเมื่อกี้ผมยก10 ครั้งครับผมก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ 2.5 ประมาณเอานะครับผมมันไม่มีตายตัวว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเอาความรู้สึกว่าเวลาที่เรามายกเนี่ยเราได้ถึง8 ถึง 10 เปล่าผมจะเพิ่มครับดังนั้นทั้งหมดนะครับน้ำหนักอันนี้จะเป็น30 กิโลต่อข้างนะครับผม เพิ่มอีก 2.5 ครับ หาไม่ค่อยเจอ นะครับผมก็จะมาใส่ 2.5 ดูนะครับเมื่อกี้ผมยกไปแล้วนะครับผม ได้10 ครั้ง ในน้ำหนักที่ 27.5 เป้าหมายเราจะสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ8 ถึง 10 ครั้งครับเราดูว่าผมยกได้ถึง8หรือเปล่าถ้า8ผมก็จะคลิปน้ำหนักนี้ครับผมเป็นในตัวเริ่มเล่น นะครับแต่ก่อนเล่นคุณจะต้องเล่นน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับแล้วคุณก็มานับเซตที่1โดยน้ำหนักที่คุณต้องการที่ยกถึง8 ถึง 10 ครั้งแต่ครั้งนี้ผมจะตั้งเป้าหมายว่าผมยกได้8 ครั้งหรือเปล่านะครับในน้ำหนักที่30 กิโลต่อข้างนะครับผม ยังฟอร์มดีอยู่ครับ2 3เริ่มรู้สึกหนักนิดหนึ่ง4แต่ใจยังบอกว่าไหวอยู่5ดูตั้งเป้าไว้ครับว่า8ได้หรือเปล่าครับผม6 7โอ้ย ผมยกไม่ถึง8ครับนั่นหมายถึงว่ามันหนักเกินไป นะครับผมอาจจะยกได้ประมาณสัก 28.5 หรือว่า29อาจจะลดไปสักกิโลหนึ่งอาจจะได้เพิ่มอีก1 ครั้งก็เป็น8 ครั้งแต่เมื่อกี้ผมยกได้7 ครั้งนั่นหมายถึงว่ามันหนักเกินไป ถ้ามันหนักเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ1คุณจะไม่ได้ตั้งใจกับกล้ามเนื้ออก ผมหมายถึงท่านี้นะครับแต่คุณจะไปตั้งใจกับในส่วนของแขนเพื่อที่จะช่วยกล้ามเนื้ออกดังนั้นกล้ามเนื้ออกจะทำงานไม่เต็มที่ สิ่งที่คุณจะ ต้องการคือคุณต้องการบริหารหน้าอกใช่ไหมครับคุณพยายามให้กล้ามเนื้ออกทำงานมากกว่าแต่ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณจะใช้แขนเป็นตัวช่วยครับ ร่างกายมนุษย์กล้ามเนื้อมันฉลาดครับ มันจะเอากล้ามเนื้อที่มาช่วย สำหรับกล้ามเนื้อที่อ่อนแอครับหลายๆคนจะทำท่าวิดพื้นผิดนะครับบางคนนะครับที่วิดพื้นนะครับผมจะดูนะกล้ามเนื้อหน้าอกใช่ไหมครับวิดพื้น สมมติว่าคนที่แข็งแรงปกติทั่วไปเขาจะวิดพื้นอย่างนี้ครับตัวตรง เห็นไหมครับขนาดแล้วยกขึ้น แต่ถ้าคนไม่แข็งแรงเขายกเอง แล้วก็จะแอนขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าจะเอาแขนช่วย ไม่ใช่อกช่วยแต่ถ้าวิดพื้นถูกต้องจะอกอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็วันนี้คร่าวๆนะครับผมก็มีเวลาประมาณนี้ไม่รบกวนเพื่อนๆนะครับ10 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าสรุปนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณนะครับ ต้องการนะครับ ถ้าคุณต้องการให้รูปร่างคุณมีการเปลี่ยนมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ คุณก็ควรที่จะใช้จำนวนครั้งที่8 ถึง 10แต่ถ้าคุณจะบริหารเพื่อร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับฝึกให้กล้ามเนื้อทนทานครับ คุณยกประมาณ15ครั้งครับน้ำหนักถ้ามันยกได้เกินแสดงน้ำหนักนั้นเบาครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับสำหรับนะครับแล้วก็มีอะไรนะครับทักไว้ในคอมเมนต์นี้ครับว่าอยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับ เหนื่อยว่ะบ๊ายบาย